รีโมทอยู่นี่
ต้องงี้
ต้องอย่างนี้
บอกภาพนิ่งมันไม่รู้เรื่องต้องวิดีโอ นี่ครับหน้าเจ้าของลำปีกบินครับดูที่นี่เสียเหล้ากี่กลมครับเนี่ยคนปีนขึ้นไปเนี่ย โอ้โห
โอ้ย 5,000 กับ
ปีนได้เลย
200มันแตกเยอะต่างกันเยอะ
ต่างกันเยอะ
อ๋อเฟี้ยงมาก็เร่งได้เลย
เร่งเลยพอเขาส่งมาก็แป๊ดเลย
แล้วผมพี่เฟี้ยงมาเลยเดี๋ยวผมตันไปเลย
แป๊ดก็เตรียมหลบเลย
เตรียมหลบเลย พี่เฟี้ยงเสร็จลงน้ำ
เฮ้ยมันไม่เป็นไรอย่าเพี้ยงเลยเดี๋ยวมันไม่น่าดูได้ลำชำรุดไหม
เร่งกัน
ไม่เป็นไรหรอกเพราะไอ้นั่นมันนิ่ม
เอาไม่เป็นไรเลย
อย่าโยนนะอย่าเพิ่ง
รถ เดี๋ยวนะ
โยนลงมาเลย
รถ
เดี๋ยว เฮ้ยเอาอะไรนะต้องเอาเสือก่อนอย่าเพิ่ง เดี๋ยวเอาเสือมาก่อนเสือมาเนี่ยก่อนเสือ เอาเสือมากางเนี่ยแบบโปรย
โยนใส่ไปในกระบะ10 ล้อเดี๋ยวตามเก็บอ่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไม่เป็นไร
นี่น้องๆดูไว้นะครับบินแบบเนี้ยมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
เดี๋ยวเสือจับคนละมุม เดี๋ยวเพิ่งลูกพี่
เนี่ยหน้าคนบินเนี่ยหน้าคนบิน
ดูเอาไว้ดูเอาไว้
ดูไว้เนี่ยดูไว้
ดูไว้จานโน้ตอีกแล้ว
เสี่ยงเกินไปอย่าเพิ่งใจเย็นลูกพี่
ใจเย็นใจเย็นเสือมาแล้ว
ถ้ามันพลาดท่าเฟี้ยงไอ้นั่นทิ้งไปเลยนะ
นั่นน่ะฝากไว้กับหลัง10 ล้อ
โยนขึ้น10 ล้อไป
ร้อยขึ้นตามร้อย
โอ้โห
เอาคนละมุมไป
เห็นโยนปุ๊บแม่งลั่นดิ
นี่ดูวิธีการรับปีกบินครับ
เฮ้ยคนละมุมดิ ไม่ตีหรอก เอาเลยโยนเลยเอาเถอะ
โยนคนลงมาเป็นงั้น ไอ้เหี้ยตามเครื่องบินตามบอกสายจน
เอาหัวปักลงมาเอาหัว ปักหัวมันหนัก
แม่
นั่นแหละ เอาปล่อย เอา
อืม
เขาไปโยนหนีแล้วไปวะเขาไม่ปล่อยมาตรงๆโบราณ
เออ
หัวแตกนิดหน่อยนิด
เออเดี๋ยว
โยนหนีไปนู่นพังตรง
หน่อย
อยู่ที่สนาม
นี้แหละ
บอกแล้วให้เร่งมาเลยเร่งมาเลยไม่เชื่อไหม
บิน
ยังได้ลุ้นเผื่อมันติดกระตือน
ได้ได้
ไอ้ให้ผมเตือนมันทำไมวะ
อ่า
เอาปล่อยโน้ตโยนทำไม
เอา
ครับ
อะบอกให้ปล่อยมาตรงๆ
ผมว่าเอางี้นะเอามือรับจะง่ายกว่าเหมือนโยนของ
เอาบินเลย
ไหนดูดิ
ไอ้ชายโยน โยน
กลับมา